อ้าว กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ ก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องตี๋น้อยร้อยเบ็ดนะจ๊ะ เอ้าอยู่ในเกมบัณฑิตขี้หลีนะ ใครเคยเล่นบ้างขอให้ยกมือขึ้น ไปเลยเบ็ด 2,000 นะฮะ ผมชอบเกมนี้ส่วนตัวนะ หน้าแม่งได้ โอ้ ดอกแรก 20,000 ไอ้เหี้ย ใช่ปะวะ กำไรแล้วนะเพื่อนๆ มายังไงไม่รู้นะ จังหวะเมื่อกี้ อะไรโอ้โหมึงไปหลีใครมีสัญลักษณ์ผู้ชายแคะขี้มูก กูจะแตกโหดมากนะ โอ้โห 4,500 เพื่อนๆครับ <coughs> เกมนี้เดือดนะฮะ โอ้ย โอ้โห เบ็ดเยอะไปปะวะ ทุน 50,000 นะครับเพื่อนๆ โอ้โห ฟรีเกมมาแล้ว อ่ะ โอเค ยังไง หมู่หรือจามาหรือจู วัดกันไป คืออะไรวะเนี่ย มันให้เราเลือกเหรอ การเลือก เอา โอเค ตัวกระโดดอยู่บนอะไรเนี่ย 3 ตัวกระโดดอยู่บนอะไรสักอย่างนะฮะ อ่านไม่ทัน ไม่ทันเหมือนกันนะครับ ไม่ทันแต่มีตังนะ กระโดดอีก กระโดดอีก โอ้โห เพื่อนครับ ไม่ธรรมดาแล้วเพื่อนเกมนี้ใครเคยเล่นนะฮะ มาฝาก มาแชร์ มาคอมเมนต์ได้นะฮะ ใครรับชมผมเป็นครั้งแรกเนี่ย โอ้โห <laughs> ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ โอ้โห เพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ย หมุนครั้งสุดท้าย โห ไม่อยากพูดเยอะเลยว่ะ โอ้ เดือดสัตว์ ดูรูปมัน กูสตีนเฮีย เอ้ย พอก่อน พอกำไร <laughs> 80,000 นะเพื่อนๆ โอ้โห มาลองได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเบ็ดน้อยเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ใครที่มารับชมผมเป็นครั้งแรกเนี่ย ฝาก กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมลองเบ็ดเล็กๆหน่อยนะ แล้วก็ใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม Lucky All Time นะฮะ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปได้เลยนะฮะ นะ ใครต้องการเข้ากลุ่มก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย พร้อมรับโปรโมชั่นดีๆมากมายนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ผมว่า ผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่า กำไรจุกโคตรโคตรนะ ใครไม่เคยเล่นมาดูได้นะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ